สวัสดีครับ ผมบุญยิ่งสาแก้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูมะละกอครับ เตี้ยที่สุดในโลกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับพันธุ์อะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเตี้ยมากเลยครับนี่ครับ ดูได้เลยครับ เราจะไปดูใกล้ๆนะครับ พันธุ์อะไรไม่รู้ มีลูกเลยนะครับ <laughs> ดูได้ครับ มีกี่ลูกไม่รู้นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดโอ้สิบเอ็ดลูกนะครับ นี่ครับใกล้ๆครับ พันธุ์อะไรไม่รู้ครับเนี่ย มีลูกเยอะแล้วครับ นี่ดูรอบๆกันครับ ดูรอบๆกัน โอ้ ลูกเยอะครับ ดินดีหรือว่าเป็นเพราะพันธุ์มันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ มีกิ้งกือด้วยเห็นไหมกิ้งกือ นี่กิ้งกือ เข้าไปอยู่ในนี้นะ ไม่รู้เห็นกันบ้างไหม นี่กิ้งกือ นี่ นะครับ เป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นนะครับ จริงๆครับ เตี้ยมากครับผม <laughs> มาเที่ยวบ้านครับ ของเพื่อนบ้านนะตัวนี้ นี่ครับ ถ้าใครรู้จักพันธุ์นี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จักจริงๆเนาะ ก็แค่ว่าเห็นอะไรที่มัน แปลกหูแปลกตาก็ถ่ายมาฝากท่านผู้ชมให้ดูกันนะครับ นี่ครับ เราอยู่ที่สุรินทร์นะ <laughs> อำเภอสังขะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ ไม่รู้ว่าจบไม่จบไม่รู้แล้วครับ แต่ว่าขอบคุณที่ดูแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ